สวัสดีครับผมกับผมกับผมลาโอเคคาร์เซ็นเตอร์ครับผม วันนี้มีกระบะ สไตล์ออฟโรดมาแนะนำให้ชมลาครับผมสำหรับคันนี้ก็เป็นในตัวกล้อง Toyota Hilux Revo ครับผมเครื่อง สองจุดแปด หรือว่า สองพันแปด นั่นเอง บอกเลยว่าแรงมากๆขึ้นเขาได้ลงห้วยได้เหมาะสำหรับออฟโรดข้าวสวนข้าวป่าออกทริปได้หมดบอกว่าสวยงามมากเลยทีเดียวเป็นรถที่ไม่ปี สองพันสิบหก กับคันนี้ราคาที่ตั้งไว้ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับผมดูกันก่อนเลยในส่วนของด้านหน้าเลย สำหรับคันนี้ก็ไฟหน้าจะเป็นแบบ โปรเจคเตอร์มาพร้อมหลอด แอล อี ดี เลย ตอนนั้นยังไม่พอยังมีไฟ ตัวนี้ก็เรียกว่าไฟ daylight เป็นแทบเป็นเม็ด แอล อี ดี ใส่แต่มันไม่ติดต้องเอาเบรกมือลงมันต่อติดครับผมตัวนี้คือเบรกมืออยู่แล้วก็กระจังหน้า ไปบอกดูดูนิดนึง อันใหญ่ๆเลยใหญ่ๆมากแล้วก็โลโก้ โตโยต้า อันสาวกว่าเรือนเลยดีไซน์ทันสมัยสำหรับไฟตัดหมอกตัวนี้มีไฟตัดหมอกง่ายด้วยช่วยความปลอดภัยในการขับขี่ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนบอกว่าคุ้มค่ามากกับรถคันนี้ ถึงจะเป็นรถมือสองแต่สภาพ สวยงามมากครับผม มาดูด้านข้างกันก่อน ก็แม็กก็จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานของโตโยต้าเลยดูได้สภาพไม่เอี่ยมอง อ่าแล้วก็กระจกมองข้างเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวในตัว สามารถปรับและปรับเก็บด้วยไฟฟ้าได้ตัวนี้แล้วก็มีบันไดด้านข้างเหมาะสำหรับการขึ้นลง จะทำให้ขึ้นลงสะดวกยิ่งขึ้นมือจับ ประตูก็เป็นแบบโครเมียม ตัวนี้ตกแต่งง่ายพร้อมหมดออกแบบ วี ไอ พี นิดนึงตัวนี้อย่างพิเศษตัวนี้จัดหลังคาแค่นี้บอยไม้ ตัวนี้ก็เวลาเราออกทริปออกเต็นท์ ถูกเต็นท์ได้ไปไหนป้าไม่ต้องกลัวเปียกสี่คูณสี่ diff lock diff lock คือ อ่าระบบล็อก ล้อหลังให้ขับเคลื่อนเฉพาะล้อหน้าในกรณีรถติดติดลมติดได้บอกว่าออปชั่นมาคันนี้รูปทรงก็ดีไซน์ตามสมัยเดียวก็มีกันชนล่างก็เป็นแบบโครเมียมพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้ง่ายในการจอดแล้วก็ตรงนั้นยังไม่พอ แถมมือจับ มือจับเป็นโครเมียมแล้วก็จะมีกลองถอยหลังตรงนี้เลยอันนี้เห็นถึงวันเทวดาเลย ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นจีครับผมรถสภาพเดิมๆเลย มาดูภายในกันบ้างแต่ผมบอกว่าออปชั่นเยอะมากตัวนี้เป็นรถแต่ว่าสามารถเปิดแคปได้แคปเปิดได้ถึงเก้าสิบองศาเลย ครับผมเดี๋ยวเรามาแลออปชั่นภายในตัวรถครับผมกระจกข้างสำหรับผู้ขับขี่จะเป็นระบบออโต้ขึ้นลงครับผมปุ่มนี้ก็เป็นการปรับกระจกมองข้างสามารถโยกแค่บิดไปด้านข้างแล้วก็โยกเหมือนจอยสติ๊กนั่นเอง กับผมสำหรับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและก็สามารถ เพิ่มลดเสียงจากพวงมาลัยได้เลยแล้วก็สามารถเราปรับเซตค่าหน้าจอจาก ปุ่มเตะพวงมาลัยได้เลยแต่ยังไม่พอตรงนั้นยังมีถุงลมนิรภัยสำหรับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารต่างๆผมนี่ก็ การปรับลดเสียงก็สามารถ ปรับจากเครื่องเล่นก็ได้หรือว่าแต่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็จากพวงมาลัยก็ได้ แล้วการใช้ จี พี เอส กับผม กดไปที่เมนู ตัวนี้สามารถตั้งสถานที่ที่เราต้องการไปได้ แล้วก็ถัดมานิดหนึ่งจะเป็นสัญลักษณ์กล้อง Airbag นะครับผมนี่เปิดอยู่สามารถปิดเปิดได้สำหรับเมื่อเวลาเราตกเด็กว่าเด็กนั่งมากันมันจะอันตราย ตัวนี้ปิดได้โดยปุ่มปิดจะอยู่ข้างข้างด้านข้างเลยประตูเลยแอร์ก็จะเป็นแบบออโต้สามารถตั้งล็อกอุณหภูมิได้ถัดมานิดนึงตัวนี้เป็นเกียร์วินสำหรับรถรุ่นนี้ก็เป็นเกียร์แบบหมุนแหละตัวนี้อยู่ในช่วงของขับซ่องก็เป็นหมุนไปอีกทีก็เป็นขับซี่ถ้ากดลงมานิดนึงก็ ขับซี่แบบว่าความเร็วต่ำ ตัวนี้คือขับซี่ความเร็วสูง แล้วก็ขับซอก แต่ผมบอกไปกันเลยเดียวก็มี diff lock เนี่ยมันมีสัญลักษณ์ว่า diff lock พอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บมันจะล็อกล้อหลังครับจะพอล้อหน้าตัวนี้เชื่อมต่อ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ระบบเกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed เกียร์ถอยหลังจะมาอยู่ ผ่อนเกียร์หนึ่งไปแล้วเราต้องดันให้สุดมันต้องเข้าเกียร์ถอยได้ ภาพก็จะขึ้นมาด้านหน้าเลยกล้องถอยหลังแต่ผมบอกไป สะดวกมากคันนี้ โหมด Eco ตัวนี้ช่วยประหยัดน้ำมันในการขับขี่ยิ่งขึ้น หรือว่าไม่สะใจกดไปปุ่ม Power Mode ตัวนี้มันจะเร่ง แซงได้ดียิ่งขึ้นแต่ว่านั่นแหละกินน้ำมันตะกี้ โดยรวมภายในห้องโดยสารก็จะมีในส่วนของสีไส้ตัวนี้ไส้เวนนะแล้วก็ไฟต้องเป็นสีมันบังแดดครบกับผมกระจกได้มีเรียบร้อยเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับผมไม่บอดีใต้ตรงตะปอดรัดรูปกับตัวผู้ขับขี่ครับผม สำหรับแคปกอกวางกับผมบอกกอไม่เทียบเท้าไฟแดงได้เลย ครับคันนี้ไม่ต้องกลัว ว่าเปื่อนดีว่า ก็รถยังไม่ สวยแน่นอนย้ำราคากันนี้สักทีกับผมกับ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับซี่ เปิดแคปได้สามารถมาทดลองครับหรือมาชมตัวรถจริงได้ที่เต็นท์โอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาบางใหญ่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยแล้วก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ